มีเล่าเรื่องเล่าให้ฟังล่ะค่ะว่า เวลาที่เราปฏิบัติอะแล้วจิตเราจิตเรามันสงบอะ แม้แต่สัตว์เดรัจฉานเขาก็รู้นะคะว่าว่าจิตเราสงบมันเป็นเรื่องที่ประหลาดใจมากเลย พัดจะเล่าให้ฟังอันนี้เพราะว่า ตอนที่คือที่ไร่พัดอะค่ะเมื่อก่อนเลี้ยงม้าคือมีม้าทั้งหมดสิบสี่ตัวคือเป็นม้าเทศทั้งหมดเลยนะคะ เมื่อก่อนเวลาที่พัดไปไปไร่ค่ะเมื่อก่อนยังไม่ได้ไปอยู่ที่ไร่ที่วังน้ำเขียวนะคะ เมื่อก่อนที่พัดไปแล้วแล้วการที่เราต้องเดินเข้าไปหาม้านะคะม้าเป็นสัตว์ใหญ่ตัวใหญ่มากเขาสูงเกือบสองเมตรนะคะ ในใจเราอะหวั่นไหวตอนนั้นยังไม่ได้ปฏิบัติธรรมนะคะในใจเราหวั่นไหวและเรารู้สึกกลัวแต่ณตอนนั้นอะเรายังไม่รู้วิธีการแบบขจัดความกลัวความหวั่นไหวในจิตใจของเราอะค่ะ แล้วพอเอ่อ เราเรากลัวและ เขาก็จะรู้ด้วยนะคะว่า เราน่ะกลัวเขา แล้วเขาก็จะคุกคามเราคือหมายความว่า เขาก็จะเดินแบบคือคือแบบเดินหาเราแล้วก็แบบคือแบบเขาจะเอ่อสัตว์ใหญ่อะค่ะคือ สัตว์ใหญ่เขามี เขาเขาสัมผัสเขาไวเขาสัมผัสสัมผัสเขาดีมากๆอะคือเขารู้เลยว่าเราอะมีอาการกลัวแล้วก็ไม่กล้าเข้าใกล้เวลาที่เราจะเดินเราเดินเฉียดหรือเดินอะไรอะ คือแค่เราเดินเฉียดเรายังกลัวเลยเราไม่กล้าแม้แต่เราไปแตะตัวเขาอะค่ะเพราะความกลัวที่มันมีในใจเรา แต่พอพัดปฏิบัติธรรมแล้วค่ะพอปฏิบัติธรรมมีมีภาวะที่เราเข้าใจธรรมะรู้สภาวะธรรมแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากว่า พัดสามารถเดินเข้าไป เข้าไปหาม้า แล้วเขานิ่ง แล้วเขาสงบ แล้วตาเขาคือจะคือตาเขาก็จะนิ่งเขาจะยืนนิ่งๆแล้วเราสามารถเดินไปแตะเขาคือม้าตัวที่ดุที่สุดที่ในไร่อะค่ะเขาก็ยอมให้เราแตะเราสามารถสัมผัสกอดกอดเขาได้คือเขาไม่แสดงกิริยาแบบก้าวร้าวกับเราเลยแล้วแล้วเวลาเราจะขึ้นบนหลังเขาเนี่ยค่ะ เขาก็จะแบบ ง่ายๆคือแบบ เอ้ยเรางงมากเลยว่าสัตว์เดรัจฉานอะ เขาแบบเขามีความละเอียดของจิตคือเขาเขา เขาสัมผัสได้ถึงความกลัวของเราได้ยังไงหรือเขาสัมผัสถึงจิตที่สงบของเราได้ยังไงมันเป็นเรื่องที่แบบ ไม่น่าเชื่อนะคะซึ่งพัดอันเนี้ยมันมันเป็นประสบการณ์ที่แบบดีมากๆที่พัดแบบ นี่ไงก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยแหละที่ทำให้แบบ คือคือจิตเราพัฒนาขึ้นมายังไงแม้แต่ เดรัจฉานยังรู้เลยว่ามันนิ่งยังไงอะค่ะแล้วก็เขาจะไม่ได้กลัวไม่กลัวเราคือไม่กลัวเราเลยก็อันนี้คือที่พัดเล่าให้ฟังเพราะว่า เวลาที่เราทำไปแล้วจิตจิตเราจิตเรามันนิ่งอะค่ะ สัตว์เดรัจฉานก็สัมผัสได้ คือตอนนี้คือเหมือนกับว่าเวลาเราเข้าเข้าใกล้สัตว์ใหญ่ ไม่ว่าสัตว์ประเภทไหนอะค่ะ เขาจะนิ่ง เขาจะนิ่ง แล้วเขาก็จะสงบ เพราะว่าในใจเราเราไม่ได้เราไม่ได้เกิดความกลัวแล้วอะค่ะ มันก็เลยทำให้เราแบบ เข้าใกล้เขาได้แบบที่ไม่ได้มีความหวาดหวั่น อันนี้แหละคือข้อดีของการฝึกจิต ไม่ใช่ อันนี้คือแค่ยกตัวอย่างของเรื่องของของสัตว์เดรัจฉานนะคะ แม้แต่ที่เราไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันทำให้เราแบบ เราควรจะจิตตกและหวั่นไหวอะ เราก็จะไม่จิตตกแล้วเราก็จะไม่หวั่นไหว นี่คือวิธีฝึกจิตที่แบบคนสมัยนี้เนี่ยควรจะเข้ามาเรียนรู้กันกันอย่างจริงจัง อย่าเอาแต่ฟังธรรมะที่มัน ถูกใจเรา หมายถึงว่าสนุกสนานเฮฮานะคะ แต่ให้เอาสาระสำคัญของธรรมะนั้น และลงมือทำอย่างจริงจัง ซึ่งทุกคนน่ะ จะเห็นผลได้ด้วยได้ด้วยตัวเอง ธรรมะ ธรรมะที่เราได้ยินได้ฟัง เป็นธรรมะที่ดี แต่เป็นธรรมะที่ดีแค่ไหน ก็ไม่ทำให้เรายกระดับจิตของเราได้ ถ้าเรา ไม่ลงมือทำ วิปัสสนาในแนวสติปัฏฐานสี่เนี่ย เป็นสิ่งที่พัดพิสูจน์ มาแล้วว่าทำแล้วเนี่ย มันได้ผลยังไง มันดีกับจิตใจเรายังไง จิตเราจะยกระดับขึ้นมายังไง